สวัสดีพี่น้องผมสุคนครับผม ผมก็ได้เหตุการณ์วิจัยนะครับพี่น้องเก็บข้อมูลนะครับว่า เหล้าที่ผมเฮ็ดนี่มันอยู่ได้โดนปานใดนะครับผม เหล้าที่เห็นผมเฮ็ดนี่ก็คือเป็น เหล้าของผมเองนะครับผมก็วิจัยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6เดือนแล้วครับพี่น้อง อันข้างล่างเป็นน้ำตาลนะครับโอ้น้ำตาลหลายขนาดนี้พี่น้อง <laughs> เปิดมันหอมห่วยๆครับผมเดี๋ยวมือสิได้ซิมครับผม ข้างบนนี่เป็นล่าเลยน้อง ก็แสดงว่าล่าก็สิเริ่มกินกินกินไปเรื่อยๆก็จะฮอดนี่ครับตอนนี้ล่าเดินทางขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครับผม ตัวนี้ก็สิล่าเดินดีแน่เพราะว่ามันมีช่องว่างนะครับผม ก็คือมีช่องอากาศหลายนะครับล่าก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมตัวนี้ อยู่ได้6เดือนครับตัวนี้ครบเดือนที่6ครับตัวนี้บ่มีช่องว่างนะครับ หรือว่าช่องว่างน้อยนะฮะมีช่องว่างเฉพาะแกบเท่านั้น ผมก็สิเก็บข้อมูลตัวที่2ว่าแบบนี้สิอยู่ได้โดนปานใดนะครับผม ครับผม เบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง คันล่ามันขึ้นแมงซีเฮ็ดจังไดมันนี้เอาถิ่มบ่ครับพี่น้องหรือจังได ตอบผมมาเลยนะครับ ครับผม สำหรับผมบ่ได้ถิ่มครับนี่ของดีเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นล่าที่แบบเฮาคัดมาครับผม ล่าส่วนข้างบนนี่นะครับผมก็สิเอาออกไปตากแห้งนะครับผม แล้วก็จะมี2วิธีครับวิธีหนึ่งคือเอาไปบดให้ละเอียดแล้วก็ไปโรยใส่เขา ก็จะเป็นหัวเชื้อได้เลย อย่างที่2นะครับก็คือเอาไปรวมกับสมุนไพร6อย่าง6อย่างนะครับผมก็จะเป็นลูกแป้งข้าวหมากลูกแป้งสาโทครับผม แต่มื้อนี้ผมเฮ็ดแบบง่ายๆครับผม ก็คือเอาไปบด ให้มันละเอียดแล้วก็โรยเขาแล้วไปเบิ่งกันว่ามันสิได้ผลบ่ครับผมอย่าลืมติดตาม ชิมให้ดูเลยนะ ดูน้ำหวานครับ หวานจ่อยๆพี่น้องมึง น้ำต่อยมันครับข้างในครับ น้ำต่อยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแบบแกบเก่านะครับมันเป็นสีดำๆเนี่ย แต่ไม่ได้เสียนะครับ มันเป็นสีของแกบเฉยๆนะครับอยู่ในห้องปิดทั้งหมดครับ หวานครับแล้วก็สีพาน้ำต่อเลยพี่น้อง ก็สี จาก ข้าวหมากจะเป็นสาโทเลยมันนี่ มาพี่น้องกินข้าวกันครับผม ก่อนกินข้าวเก่าครับผมจวดจ้าดเก่าครับป๊าดสีครับผม สีจากแกบเลยครับผสมเข้าไปครับผม จดใจก็พี่น้อง กะเพราหมูครับผม กะเพราสดๆใหม่ๆเลย ป๊าดหมูตอนใหญ่มันบ่ใส่เป็นตัวครับผมคือเก่าครับผมรสชาติจัดจ้านครับผม จัดครับผม จัดว่าเค็มครับผมจัดว่าแดกไม่ได้เลยครับผมโอ้โหมันนี่ ข้าวสวยครับพี่น้องมันไม่ได้แนวว่านี่มันอยู่ท้องมันเนี่ย ผมเป็นคนกรุงเทพนะครับผมผมอยู่กรุงเทพโดนครับผมอยู่สะพานควยห้วยขวางเนี่ยครับ เขารู้ยังไงว่าผมเป็นคนอีสานครับผมเป็นคนลาวครับผมผมไม่เคยพูดว่าอีสานเลยนะครับผมผมพูดไทยอย่างเดียวเลย นะครับไม่เคยแคลด ลาวเลยนะครับผม งานก็ผม มาทำของกันครับ ครับ ครับว่าเดี๋ยว จะสุกล้วยครับผม มา นี่กะเพรากับใส่สาโทไปเลยพี่น้อง รสชาติตลอดครับหมอเลย อันนี้ก็เป็นการต่อยอดนะครับต่อยอดจาก ราที่เกิดขึ้นในเหล้าอุนะครับผม ผมก็ไม่ได้ถิ่มครับผมก็เฮ็ดทดลองให้เบิ่งว่ารานั้นสามารถใส่ต่อได้เพราะว่า ราเป็นราที่ถือคัดมาแล้วครับผมคัดมาแล้วนำมาใส่ แล้วรานั้นยังอยู่ในห้องปิดนะครับก็คือในถังนะครับบ่มีหยังเข้าไปเจือปนมัน อันนี้เห็นเป็นสีชมพูเห็นเป็นดำนี่ สีดำๆนั่นเป็นแกบเก่านะครับสีชมพูนี่เป็นสีของแกบครับผมรสชาติก็คือเก่าครับผม บ่เปรี้ยวบ่ได้ติดเชื้อหยังเลยครับผม ครับจดจานเก่าพี่น้องเลย สิ่งที่ผมจะบอกคืออย่างที่มันอยู่ไกลตัวเขาครับผมเป็นพวกสมุนไพร หรือเป็นพวก ของในท้องถิ่นนะครับนำใส่ประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดครับผม คือนี้กันครับมองให้มองเป็นแบบ โอกาสครับผมผมก็บริทิมล่านั้นเขาล่านั้นมาเฮ็ดเป็น เชื่อต่อเลยเฮ็ดต่อกันเนื่องไปเลย เฮ็ดลูกแป้งแค่เทื่อเดียวครับผมใส่ไปตลอดชีวิตครับพี่น้องครับพี่น้อง จดจานครับผมกินข้าวกันครับผม